กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมาพบพ้อกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากิน กุ้งราดน้ำปลาร้าพริกเผ็ด นรกแตก <laughs> สองร้อยเม็ดนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้า สาวเอื้องจะพามาชมวิว หน้าบ้านนะคะ มากินหน้าบ้านกับสาวเอื้องจ้ามื้อนี้จ้า มาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้า ครับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมาพบพ้อกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากิน กุ้ง กุ้งเผ็ดนรก มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆเผ็ดๆกับสาวเอื้องนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าทั้งทางไทยทั้งสปปลาวทั้งต่างประเทศ Everybody on the world come to eat with me มาจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้กินข้างนอก <laughs> ผักเคียงๆสาวเอื้องก็มีผักสลัดแล้วก็มีผักนี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่เว้าหลายจ้าแล้วก็มีแคบหมูกรอบๆของสาวเอื้องทอดเองนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้มัน สาวเอื้องคิดว่ามันสิไหม้มันบ่ไหม้เด้อจ้าแล้วก็มีนี่จ้าแคบหมูกรอบๆเลยจ้าแล้วก็มีขนมจีนนะคะของสาวเอื้องจ้า <laughs> มากินหน้าบ้านพี่น้องจ๋ามาตากแดดเอาวิตามินหน่อยนะคะพี่น้องจ๋ามาจ้า กุ้ง นรก พริกเผ็ดสองร้อยเม็ด <laughs> เผ็ด เผ็ดจวดจ๊าดอันกับสาวเอื้องนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาจ้าบ่เว้าหลายกินเลยจ้า หือ หิว ทั้งหิวทั้งฟ้าวพี่น้องจ๋า พริกสองร้อยเม็ด Where you see?
On telephone, uh, Jumbo.
<laughs> ลืมกุญแจเปิดกุญแจ <laughs> พี่น้องจ๋ากุ้ง ราดพริกเผ็ดปลาร้านัวๆอื้อหือ มาแซ่บๆกับสาวเอื้องจ้า อืม อืม <laughs> ลืมเอาทิชชู่มา อืม ตากแดด อืม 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 ผักชีลาวพี่น้อง อืม <laughs> บรรยากาศหน้าบ้าน เพิ่งเคยกินครั้งแรกสาวเอื้องก็สิอายแหน่เนาะจ้าพี่น้องจ้า ฝรั่งบ้านใกล้ๆเพิ่นก็สิคิดว่า อีนี่มึงเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> มาจ้ะ อืม อืม แคบหมูกรอบๆทอดเองพี่น้อง อืม ลืมเปิดลำโพง แป๊บนึงนะจ๊ะ อืม มาจ้าพี่น้องจ้า มากินต่อกับสาวเอื้อง บ่รู้มันสิดังหรือเปล่าเด้อจ้าสาวเอื้องสิซื้อมาอยู่เด้อจ้า แดดพอดีบ่ฮ้อนค่ะพี่น้อง สะระแหน่ อืม พริก สองร้อยเม็ดนับเองพี่น้อง เอาสตอมาโรยซื่อๆมันเลยบ่ค่อยแดง อืม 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 <laughs> ขนมจีนใส่น้ำปลาใส่ผงชูรส อืม ลืมเอาทิชชู่ อืม แคบหมูทอดเองพี่น้องมื้อวาน อืม ห่วย เอาออกมาหมดแล้วติ อืม ขนมจีน อืม สตอ กุ้งลายเสือพี่น้อง อืม อืม ขนมจีนอยู่ข้างๆพี่น้องจ๋า อืม อืม แดดส่อง รับวิตามินพี่น้อง อากาศหนาว อืม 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 เผ็ดแฮง หน้าเต็มๆ <laughs> อืม อืม เผ็ดแฮงพี่น้องจ้า อืม <coughs> อืม ขออนุญาตกินน้ำนะคะ เอาบรรยากาศหน้าบ้านมาให้เบิ่งพี่น้องจ๋า เผ็ดหลายกระเพาะมันรับบ่ได้พี่น้อง แสบท้อง อืม เครื่องซักผ้า สั่งเครื่องซักผ้าไว้ เครื่องซักผ้าอันเก่ามันพังพี่น้องจ๋า <coughs> อืม <coughs> เผ็ดแฮงพี่น้อง กินบ่ได้ก็บ่ฝืนตัวเองเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แสบท้อง เป็นโรคกระเพาะ <laughs> อืม ยังบ่ทันกินข้าวเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยว สาวเอื้องไปกินต่อเด้อจ้า อืม อืม คลิปแรกที่ออกมากินหน้าบ้านเนาะจ้าพี่น้องจ๋าก็อาย ทั้งอายทั้ง ทั้งเผ็ด อืม ไปกินต่อที่หลังมันก็เหมือนคือเก่าพี่น้องจ๋า <coughs> คลิปนี้สาวเอื้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe สาวเอื้องนำแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ๊ายบายเด้อจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้าคลิปแรก ที่มากินหน้าบ้านนะจ้าสาวเอื้องจะปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้อจ้าหน้าร้อนสาวเอื้องก็จะมากิน ชมวิวให้พ่อแม่พี่น้อง รับชม เด้อจ้าไปรับลูกสาวก่อนจ้าฟ้าวนำจ้า <laughs> กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกวิวนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้สาวเอื้องนำแหน่จ้าบ๊ายบายจ้า